คุณกำลังอยากขายของออนไลน์บน Lazada อยู่หรือเปล่าครับ หรือคุณอาจจะขายอยู่แล้วนะครับนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาบอกวิธีที่จะเพิ่มยอดขายให้คุณขายดีมากขึ้น โดยใช้เครื่องมือที่ Lazada มีให้ที่ชื่อว่า Lazada Program และก็ LazPick ครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้าไปดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับ เพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับ สำหรับคลิปเนี่ยก็จะเป็นชุดวิดีโอเกี่ยวกับวิธีขายของบน Lazada อัปเดตล่าสุดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะดูทุกตอนนะครับ ก็มีประมาณ สามสิบ ตอนเนี่ยคุณสามารถกดลิงก์นะครับ ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้บริเวณคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ จะสามารถดูได้ทุกตอนเลยนะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ผมฝากนิดนึงครับ คุณรับหนังสือเล่มนี้แล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้มีคนรับไปแล้ว สี่หมื่น กว่าเล่มนะฮะ สี่หมื่น กว่าเล่มแล้วนะครับ เป็นหนังสือที่ผมเขียนเองนะครับ มีเนื้อหา สามร้อยห้าสิบเจ็ด หน้าครับ หนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณเริ่มขายของออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะครับ รู้ว่าจะหาของมาขายอย่างไร แล้วรู้ว่าจะขายที่ไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็จะทำยังไงให้ทุกๆที่ขายดีนะครับ ปกติ สามร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มีราคาพิเศษอยู่นะครับ แล้วยังมีโบนัสที่เป็นคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยอีกเยอะแยะมากมายครับ ยังไงก็ถ้าสนใจนะครับ รีบแอดไลน์แอดวรัทภพนะครับ หรือจะกดลิงก์ที่บริเวณคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รีบเลยนะครับก่อนของหมดนะครับ แจกไปแล้ว สี่หมื่น กว่าเล่ม อ่าโอเคครับ วันนี้นะครับก็เพิ่มยอดขายกันนะครับ โดยใช้เครื่องมือของ Lazada นะครับ พื้นฐานที่เขาให้เลยนะ ก็คือวันนี้จะมาพูดถึงนี่ฮะ Lazada โปรแกรมกับ LazPick สองอันนี้นะครับอ่า Lazada โปรแกรมนะครับอ่าคลิกเข้าไปเลย ที่จริง Lazada โปรแกรมเนี่ยผมอยากจะใช้คำของผมเองนะ ใช้คำว่าอะไรรู้เปล่าฮะ ใช้คำว่าโปรแกรมบีบหัวใจฮะ ทำไมต้องบีบหัวใจนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วก็จะรู้ว่าทำไมมันบีบหัวใจนะครับอ่าโอเค เวลาที่คุณเข้ามาที่ Lazada โปรแกรมนี้แล้วนะครับ คุณจะเห็นโปรแกรมพิเศษนะครับ ที่เขาแนะนำไว้ที่ผมเรียกว่าโปรแกรมบีบหัวใจนั่นแหละนะครับ คุณสามารถเข้าร่วมได้นะครับ ซึ่งตอนที่คุณเปิดเข้าดูเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนของผมนี่นะ มันอาจจะเป็นโปรแกรมอื่นนะครับ ซึ่งระบบเขาจะแนะนำไปตามประเภทของร้านค้า ตามลักษณะของร้านค้า ตามยอดขายของร้านค้าเองนะครับ เช่นร้านค้าเนี่ยนะครับอพอดีว่าเป็นร้านค้าใหม่ เขาเลยมีโปรแกรมเกี่ยวกับ New Seller นะครับ หรือว่าร้านค้าใหม่โดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นร้านค้าใหม่เนี่ยก็ที่จริงก่อนที่เข้าร่วมเนี่ยคุณสามารถกดตรงนี้ก่อน จอยโปรแกรมเนี่ยนะฮะแล้วมันก็จะมีบอกเลยครับนี่เห็นไหมอันแรกเนี่ยโปรแกรมคืนเงินทุกวันนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าร้านค้าใหม่นะครับภายในสามสิบวันแรกที่คุณเปิดร้านค้าถ้าคุณเข้าร่วมคุณไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย นะครับซึ่งตัวเนี้ยครับเขาจะมีคล้ายๆว่ามีเมนูอยู่หน้าแรก นะครับหรือถ้าไม่หน้าแรกก็เป็น จุดที่คนเห็นเยอะไว้ง่ายนะครับแล้วมันจะทำให้ยังไงก็มันช่วยเพิ่ม traffic หรือว่าเพิ่มยอดเข้าชมร้านค้าของคุณหรือว่าสินค้าของคุณได้ไงถ้าเกิดคุณไม่ไปร่วมเนี่ยนะครับร้านค้าของคุณมันก็จะหาไม่ค่อยเจอ นะไม่มีใครรู้จักไงเข้าใจไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นตอนแรกมันฟรีไงแต่หลังจากสามสิบวันเป็นต้นไป นะครับรวมร้านรวมกับร้านค้าอื่นๆที่จะเข้าร่วมด้วย จะเจออีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าไงอันนี้มันเป็นโปรแกรมคืนเงินเขาคืนเงินให้ลูกค้าฮะ เขาคืนเงินให้ลูกค้านะแต่แต่ผมไม่อธิบายมากเพราะว่ามันมันโปรแกรมเขามีหลายแบบ คือคุณอยากรู้คุณก็อ่านดูนะครับคือเวลาที่เขาซื้อสินค้าของคุณปุ๊บเขาได้คืนเงินด้วย คือ Lazada ให้นะ Lazada ให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาแต่ส่วนที่ Lazada เขาจะเก็บคุณน่ะเขาจะเก็บ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายของคุณ อันนี้เก็บเพิ่มนะฮะเก็บเพิ่มจากพวกค่าคอมมิชชั่นและก็ค่าโอนเงินนะที่ผมเคยสรุปไว้คลิปก่อนๆแล้วว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างอันนี้บวกไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เออเออเนี่ยเห็นไหมผมเลยเรียกว่าโปรแกรมบีบหัวใจนั่นเองนะครับถ้าคุณมีเขาเรียกว่า มีกำไรที่ค่อนข้างดีก็ร่วมได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณเพิ่งเปิดสามสิบวันแรกก็ร่วมไปเถอะไม่มีค่าใช้จ่ายไหมฮะอ่าโอเคนะครับแต่คุณไม่ต้องห่วงนะเอ่อถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากต่ออย่างรู้ว่าสมมติว่าผมจะกดเข้าร่วมตรงนี้นะฮะ อ่าตอนนี้กดเข้าร่วมไปแล้วนะครับแหม My โปรแกรมเห็นไหมฮะทีนี้ฮะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเข้าร่วมอยากจะออกก็กดตรงนี้ฮะแล้วก็ sign out เห็นไหมฮะเขาจะบอกว่าระบบใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วันนะในการดำเนินการออกจากโปรแกรมเห็นไหมฮะ สมมติว่ากดยืนยัน ปุ๊บอ๋อนี่เขาเขาบอกมาเลยอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทำไม่ได้นะครับเขาก็จะบอกมาแต่ที่จริงกดไปแล้วแหละนะฮะกดไปแล้วนะครับก็ค่อยเข้ามาดูวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือเขาบอก หนึ่งถึงสาม วันนะคุณก็มาดูทุกวันทุกวันจนครบสามวันนะครับมันจะกลายเป็นยกเลิกไปแล้วนะครับไม่ได้บอกว่าเข้าร่วมแล้วยกเลิกไม่ได้นะอ่าต่อไปครับอันนี้นะหมายถึงตรงนี้นะก็คือเกี่ยวกับโปรแกรมส่งฟรีพิเศษฮะอ่าสมมติว่าคุณ จะอยากเข้าร่วมก็ลองกดเข้าไปดูก่อนนะแล้วมันก็จะมีตรงนี้นะครับลักษณะเดียวกันครับถ้าร้านค้าใหม่ไม่มีค่าใช้จ่ายใด แต่ถ้าเกินเกินสามสิบวันแรกไปปุ๊บนะครับเจออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือหมายความว่าไงมันจะไป มีจุดที่เป็นเมนูโปรแกรมส่งฟรีพิเศษอะให้ลูกค้าเห็นอะนะครับเขาไปอาจจะไปใส่หน้าแรกหรือไปใส่หน้าที่บริเวณที่ลูกค้าเห็นเยอะๆนะครับอ่าซึ่งก็ต้องทำตามตามเขาอ่ะเช่นถ้าจะร่วมอันนี้นะครับ ก็คือคุณจะต้องมอบส่วนลดค่าจัดส่งสี่สิบบาทเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าในร้านของผู้ขายก็คือราคาของคุณครบเก้าสิบเก้าบาทซื้อเก้าสิบเก้าคุณต้องออกค่าขนส่งสี่สิบ นะฮะอืมและส่วนลดยี่สิบห้าบาทเมื่อซื้อเมื่อลูกค้าซื้อครบหกสิบเก้าบาท เออไหวไหมล่ะนี่โปรแกรมบีบหัวใจไง <laughs> นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วต้องเจอ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ร้านค้าใหม่นะครับไหวไหมถ้าไหวคุณก็กดเข้าร่วมเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมกดเข้าร่วมไปนะครับแต่ว่าผมกดเข้าร่วมแล้วผมจะเอาออกฮะ เพราะว่าเกิดคนสั่งจริงยุ่งนะครับปั๊บนะฮะอ่ะโอเคทีนี้ฮะอย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้มันไม่มีที่แนะนำแล้วเห็นไหมฮะเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้รอยกเลิกของคุณอาจจะไม่เหมือนตรงนี้คุณก็แค่กดเข้าไปแล้วก็อ่านดูคุณไหวไหมนะครับแต่อยากบอกเลยว่าโปรแกรมมันเนี่ยข้อดีนะฮะข้อดีหลักๆก็คือเพิ่มยอดเข้าชม ข้อเสียหลักๆก็คือบีบหัวใจบีบเงินบีบกระเป๋าเงินนะ คุณไหวไหมแค่นั้นแหละถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องเข้าร่วมนะฮะ <laughs> จริงๆมันมีวิธีตั้งหลายอย่างนะครับอ่าโอเคต่อไปครับ Lazada โปรแกรมจบแล้วนะต่อไปไปไปที่ LazPick ตรงนี้นะครับอ่า LazPick นะฮะก็คือจะเป็นพูดง่ายๆคือเป็นร้านค้าแนะนำนะครับเป็นร้านค้าแนะนำซึ่งเดี๋ยว ซึ่งผมจะให้ดูก่อนว่าสิทธิพิเศษหลักๆนะครับที่ที่หลักๆเลยนะก็คือสองอย่างนี้ฮะ ก็คือมีป้ายสัญลักษณ์สัญลักษณ์ร้านค้าแนะนำนะเมื่อก่อนมันเป็นป้าย นะครับเริ่มแรกๆเนี่ยมันมีเป็นป้ายรูปโลโก้หัวใจเหมือนอันเนี้ยของ Lazada นะครับแต่ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนเป็นชื่อว่าร้านค้าแนะนำแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มการมองเห็นฮะ ก็คือเขาจะพยายาม จัดนะก็คือเอาง่ายๆมันมันมันเหมือนกับการบูสต์นะครับบูสต์สินค้าของคุณบูสต์ร้านค้าของคุณให้คนเห็นเพิ่มขึ้นโดยที่ว่าคุณไม่ต้องโฆษณาไงนะฮะคนที่โฆษณาเนี่ยอาจจะอยู่ต้นๆนะอาจจะอยู่อันดับ หนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงสิบ แต่ร้านค้าของคุณก็อาจจะมีโอกาสอยู่ใน หนึ่งถึงยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือถ้าดูในมือถือก็เลื่อนไปแค่ สองสาม ครั้งก็ยังเห็นร้านค้าของคุณอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับเพิ่มการมองเห็นแล้วก็เพิ่มป้ายราคาแนะนำอันนี้จุดหลักเลยนะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะเสริมอะไรให้เสริมอะไรในช่วงเวลานั้นแค่นั้นเองนะครับวิธีเช็คสิทธิ์มันจะอยู่ข้างล่างนี้ ปกติอันนี้มันไม่ได้ตลอดนะไม่ใช่บอกว่าคุณได้ราคาแนะนำหรือว่า LazPick เนี่ย ตลอดมันก็จะได้ตลอดไม่ใช่ฮะมันจะได้เป็นเดือนเดือนไปเดือนนี้ได้เดือนหน้าอาจจะไม่ได้ก็ได้นะฮะเนี่ยเขาจะแจ้งให้คุณนะครับ ทุกๆเดือนว่าคุณมีสิทธิ์ไหมซึ่งคุณจะดูอย่างตอนเนี้ยอันนี้เป็นร้านค้าใหม่ที่ผมตั้งไว้ก็คือมันไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวโปรแกรมต่อไปจะเริ่มอีกสิบเจ็ดวันนะคุณอาจจะตั้งโทรศัพท์มือถือคุณเอาเข้ามาดูก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดคุณผ่านเกณฑ์แล้วแล้วคุณไม่กดเข้าร่วมมันก็จะถือว่าไม่ได้มันไม่ออโต้นะอันนี้ไม่ออโต้คุณจะต้องกดเข้าร่วมเองทีนี้นะฮะก็คุณสามารถดูได้นะครับว่า อะไรบ้างเนี่ยคุณภาพของร้านนะครับเลเวลร้านค้าเนี่ยต้องมากกว่าระดับสี่ นะครับซึ่งระดับสี่เนี่ย ก็อาจจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ จำนวนจำนวนยอดขายนะเลเวลนี่คือจำนวนยอดขายเมื่อสามสิบวันที่แล้ว นะครับเลเวลสี่เนี่ย จะอยู่ที่อาจจะอยู่ที่ประมาณนะครับ สี่หมื่น นะครับถึง หนึ่งแสน บาทผมพูดงี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันแล้วแต่ ประเภทร้านค้าหรือว่าอะไรอีกนะครับผมบอกให้ สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทโดยประมาณก็แล้วกันนะครับ ซึ่งก็ถามว่ายากไหมนะครับถ้าเกิดคุณขายมาช่วงหนึ่งแล้ว นะฮะแล้วคุณเข้าร่วมนั่นเข้าร่วมนี่ก็เลเวลสี่ก็ถือว่าไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากนะฮะมันมีไปจนถึงนู่นเลเวลเจ็ดอะไรพวกนี้นะครับแต่แต่บางทีก็อาจจะเพิ่มไปอีกเป็นแปด เก้าสิบนะฮะอ่าโอเคนะครับก็อันเนี้ยไม่ผ่านนะเป็นร้านค้าใหม่นะครับก็ดูได้เลยครับตามเนี้ยคุณก็ไล่ดูเลยอันไหนผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับ ปรับปรุงตอนนี้นี่คืออะไรเขาจะเข้าไปให้คุณดูว่าคุณต้องปรับปรุงอะไรบ้างนะครับก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ง่ายนะครับคุณภาพบริการนะครับก็คือคะแนนที่ ผู้ซื้อเขาให้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือ LazPick เนี่ยร้านใหม่ไม่ได้แน่นอนถูกไหมฮะร้านใหม่ที่สามสิบวันเนี่ยไม่ได้แน่นอนเพราะว่า จะขายอยู่ดีขายมาได้ยอดขายขนาดนี้แล้วก็ได้คะแนนอย่างเงี้ยยากนะส่วนใหญ่จะเป็นร้านค้าเก่าแล้วนะครับแล้วที่จริงฮะเนี่ยมันจะมีตรงนี้อีก แต่ว่าตรงเนี้ยเขาเขาไม่ได้ใส่ไว้นะครับมันจะมีเอกสารตรงนี้เขาจะบอกตรงนี้ครับว่าเป็นผู้ขายกับ Lazada มาแล้วเกินกว่าเก้าสิบวันนะเกินกว่าเก้าสิบวันเพราะฉะนั้นร้านค้าใหม่ยังไงก็ไม่ได้เห็นไหมฮะ อ่าโอเค ไอ้พวกสามอันนี้นะครับคุณภาพร้านค้าคุณภาพบริการคุณภาพสินค้าเนี่ย ปกติถ้าคุณเปิดมาช่วงนึงแล้วคุณพอขายได้เนี่ย มันผ่านอยู่แล้วนะครับแต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ฮะ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ก็คือคุณจะต้องร่วมโปรแกรมจัดส่งฟรีหรือเข้าร่วมโปรแกรมคืนเงินทุกวันด้วย นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้เข้าร่วมเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่ผ่านพอไม่ผ่านปุ๊บไม่ผ่านแค่ข้อเดียวมันก็จะร่วม LazPick ไม่ได้แล้วไงเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้คุณต้องผ่านด้วยนะครับซึ่งปกติเข้าร่วมโปรแกรมพวกนี้นะฮะ อ่ามันก็จะเป็นแบบว่าตั้งโปรโมชั่นขนส่งฟรีสำหรับคำสั่งซื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับอะไรประมาณอย่างนี้นะครับคุณก็ลองไปตั้งดูที่จริงตรงนี้ผมไม่อยากบอกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะเป็นงี้นะคุณต้องดูตามที่เขาอธิบายไว้เผื่อเขาเปลี่ยนไงนะครับอย่างอันเนี้ยสมมติว่าไม่ได้ตั้งไว้นะครับคุณไปตั้งซะนะครับตั้งฟรีค่าขนส่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็ฟรีค่าขนส่งทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเนี่ยแหละตรงนี้มันก็จะบีบหัวใจเล็กๆนะครับอ่าเสร็จปุ๊บครับถ้ามันผ่านเดี๋ยวคุณก็จะสามารถกดเข้าร่วมได้นั่นเองนะครับมันจะตัดเป็นเดือนเดือนไปนะฮะอ่าทีนี้เดี๋ยวตอนนี้ผมจะให้พาคุณไปดูว่าตรงร้านค้าแนะนำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับอ่าสมมติว่านี้ผมเข้า ที่หน้าแรกของ Lazada นะครับแล้วก็เลื่อนลงไปตรงนี้นะครับมันจะมีตรงนี้เห็นไหมฮะ ร้านค้าแนะนำอันเนี้ยแหละครับถ้าคุณกดเข้าไปอันเนี้ยแหละครับคือ LazPick นะฮะ นี่ นี่ฮะจะให้คุณดูเนี่ยครับมันจะมีป้ายร้านค้าแนะนำอยู่นี้เลย นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นในมือถือเนี่ยมันก็จะมาอยู่มุดอยู่แถวๆเนี้ยนะครับอาจจะมามุดอยู่ตรงรูปสินค้านี้นะครับก็คือมันจะเป็นคำว่าร้านค้าแนะนำอย่างนี้เลยนะครับอ่ามันก็เด่นดีนะอ่ามันก็ช่วยทำให้ ลูกค้าเห็นตัดสินใจง่ายขึ้นเพราะมันเด่นนะครับแล้วก็ยังได้ traffic ที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าเขาพยายามจัดให้สินค้าของคุณไปอยู่ต้นๆได้ด้วยนะครับอ่าโดยบางทีแบบว่าถ้าจะไปโฆษณาหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ บางชิ้นคุณก็ไม่อยากโฆษณาถูกไหมฮะเเพราะว่ามันอาจจะกำไรน้อยอะไรประมาณนี้อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วครับสำหรับ LazProgram แล้วก็ LazPick นะครับก็ ลองเอาไปพิจารณาดูว่าคุณสามารถเข้าร่วมตัวไหนได้บ้างนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังอยากขายของบน Lazada หรือกำลังขายของบน Lazada อยู่แล้วนะครับแต่ขายไม่ค่อยดีนะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ